รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าตรวจสอบศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เข้าข่ายบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนและบุกรุกที่สาธารณะในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยจะรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ พลตำรวจเอกศรีวราห์ รังสิพราหมณกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อตรวจสอบกรณีบุกรุกที่สาธารณะและทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยจุดแรกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเข้าตรวจสอบศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนพนาวัฒน์อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีชาวบ้านในพื้นที่เข้าร้องเรียนกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหลวง ว่าเข้าข่ายลักษณะบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าขุนแม่ลาย และมีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำธรรมชาติ โดยทางตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินคดี จากนั้นจะเข้าตรวจสอบอุทยานธรรมแก้วกลางดอยอำเภอแม่แจ่ม และสถานปฏิบัติธรรมสวนสุขสบายที่อำเภอเชียงดาวนะคะ โดยมีข้อมูลรายงานว่าอาจมีลักษณะเข้าข่ายบุกรุกที่สาธารณะ โดยจะรวบรวมพยานหลักฐานไว้เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด และมีรายงานว่าสถานปฏิบัติธรรมทั้งสามแห่งมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายของทางวัดพระธรรมกายค่ะ